พาชม Highlander เกรด แอล ดี เอ เกียร์ออโต้ด้านหลังนะคะ สีเทาโอเปกนะคะ ตัวนี้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้มีเกียร์ออโต้ให้คุณลูกค้าแล้วสำหรับเกรด แอล ดี เอ นะคะ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงที่มีเกียร์ออโต้ เดี๋ยววันนี้โซเลพาชมว่าฟังก์ชันรุ่นนี้ได้อะไรยังไงบ้างนะคะ ด้านหลังโซเลเลยรุ่นนี้ผลิตมา สี่ สีคุณลูกค้าคะสีเทาโอเปกสีนี้ สีขาวมุก สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำนะคะ วันนี้พาชมสีเทาโอเปกถ้าเป็นสีขาวมุกลูกค้าเพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน บาทสำหรับกระบะสี่ประตูนะคะ กระจังหน้าด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ของตัวยกสูงอย่างที่บอกนะคะ ว่าเหมือนกันทุกรุ่นนะคะ จะต่างที่ฟังก์ชันภายใน แล้วก็ที่ความแตกต่างคือตัวไฟตัดหมอกเนี่ยของ แอล ดี เอ นะคะ จะเป็นไฟส่องสว่างสีเหลืองนะคะ ถ้าเป็นตัวเกรด Z ขึ้นไปจะเป็น แอล อี ดี สีขาวเรียบร้อยนะคะ แต่ไฟหน้าคุณลูกค้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกัน มีไฟ daylight ให้เหมือนกันเลย นี่คือด้านหน้านะคะ body ด้านหน้าของตัว เอ่อ แอล ดี เอ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้คือเซเลรอส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะ ทีนี้ลูกค้าจะเดินทางมารับเองถึงที่นะคะ ก็เลยมารีวิวให้ชมก่อนว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในรถเดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งเนาะ ตัวล้อค่ะ มาเดี๋ยวเราพาดูนะคะ ตัวล้อจะเป็นขอบ สิบเจ็ด จากโรงงานนะคะ ยางเป็น Bridgestone แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเกรด Z ขึ้นไปจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวเริ่มต้นจะเป็นขอบ สิบเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ นี่คือดินเดิม clean clean จากโรงงานเลยนะคะ บันไดข้าง Highlander เรามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขึ้นง่ายๆเลยนะ ตัวไฟเลี้ยวก็บิวมาในส่วนของตัวกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเกรด Highlander เนาะ มาเดี๋ยวสเลพาชมภายในสักนิดนึงนะคะ ลืมเลยว่า อ่ะ มาภายในเลย ภายในรุ่นนี้ แอล ดี เอ เป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือ soft touch soft touch ข้างๆ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมก็คือเอ่อเป็นเฉพาะรุ่นของเกรดเกรด แอล ดี เอ เท่านั้น แล้วก็ตัวนี้ถือว่าทำมาใหม่ช่วยรองรับเวลาเรานั่งเนี่ย ถือว่าโอบอุ้มได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ในตัวของฟังก์ชันนะคะ หน้าจอ หน้าจอตัวนี้ขนาด เจ็ด นิ้วคุณลูกค้าค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วนะคะ ตัวแอร์เป็นแบบ manual หมุนปรับระดับความเย็นได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ อย่างที่บอกเป็นตัวใหม่ตัวนี้ สองพันยี่สิบสาม เรามีเกียร์ออโต้ให้แล้วสำหรับตัวเริ่มต้นเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะคะ ถ้าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ต้องเอาเป็นเกรดตัว Z ใช่ไหม ตอนนี้มีเกียร์ออโต้ให้แล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก speed สามารถปรับลูกเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็มีฟังก์ชันตัว ลงทางลาดชันให้ลูกค้าด้วยสำหรับรุ่นนี้ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ มี multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้แล้วสำหรับตัวนี้นะคะ นี่คือภายในของเกรด แอล ดี เอ นะคะ ตัว body ตัวผู้โดยสารด้านด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางเท่ากับตัวเกรด Z ทุกเกรดเลยนะคะ คือ body ข้างในเหมือนกันนะคะ คือความกว้างเท่ากันแต่ต่างแค่ว่าฟังก์ชันเบาะหนังพวกนี้ก็จะไม่ได้มีมา ถ้าใครอยากได้เบาะหนังขึ้นไปยังไงก็แนะนำเป็นเกรดตัว Z ขึ้นไปเนาะแล้วแต่งบลูกค้าแล้วกัน อันนี้ได้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวพาดูด้านหลังสักนิดนึงเนาะ มา แล้วก็กุญแจรุ่นนี้นะคะ จะยังไม่มีสัญญาณการขโมยนะคะ เป็นกุญแจไขสตาร์ทเหมือนเกรดตัว Z แต่กุญแจตัวนี้ยังไม่มีสัญญาณการขโมยแต่ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนนี้เนาะ แอล ดี เอ ด้านหลังนะคะ จะไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้เลย นี่คือเกรด แอล ดี เอ ถ้าลูกค้าจะดูว่าฟังก์ชันรุ่นนี้คือรถรุ่นอะไรนะคะ ดูง่ายๆเลยตรงนี้จะไม่มีสัญลักษณ์ ถ้าเป็นเกรด Z จะเขียนว่า Z หรือ แซด พี หรือ M นะคะ แต่ตัวไฟท้ายมีมาให้เหมือนกันนะคะ เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปกล้องหลังเราบิวมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ กับตัวรถนะคะ แล้วก็สเต็ปด้านหลังนะคะกันชนหลังบันไดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สเต็ปขึ้นง่ายเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปเลย ถ้าดูภายนอกแล้วนะคะ ลูกค้าจะดูไม่ออกเลย ถ้าเราเปลี่ยนล้อเป็นล้อแต่งแล้วเนี่ย เหมือนกันทุกรุ่นต่างที่ฟังก์ชันข้างในแบบนี้ ใครอยากได้ฟังก์ชันที่มากกว่านี้ แนะนำก็เพิ่มเงินขยับขึ้นไปนะคะ อันนี้ราคาประหยัดราคางบ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจรุ่นนี้ยังไงทักมาสอบถามเซเลได้ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆสำหรับตัวนี้นะคะ อยากให้รีวิวรุ่นไหนยังไง คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยสำหรับตอนนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ